สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะ จากชาดกค่ะ ชื่อว่าสัจจังกิราชาดก
ครับผม
หรือที่เอ่อบางทีก็รู้จักกันในชื่อรองว่า ไม้ลอยน้ำดีกว่าคนอกตัญญูแค่ชื่อนี้ก็ อืม ชวนคิดแล้วนะคะว่าไม้เนี่ยนะ จะดีกว่าคนได้ยังไง
ใช่ครับ ชื่อกระแทกใจทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้มาจากอรรถกถานะครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าไว้เองเลย
อ๋อท่านเล่าเองเลย
ครับ เป็นเรื่องที่พระองค์เอ่อทรงปรารภถึงเหตุการณ์ตอนที่พระเทวทัตพยายามจะลอบปลงพระชน
อ๋อค่ะ
เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเนี่ย การคิดร้ายแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ เคยเกิดมาแล้วในอดีตชาติ
น่าสนใจค่ะ การโยงเรื่องอดีตชาติมาอธิบายปัจจุบัน
ครับผม
งั้นเราเข้าเรื่องในอดีตชาติกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องเกิดที่พาราณสี มีเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อทุตถกุมาร
ค่ะ
แต่นิสัยนี่เอ่อค่อนข้างจะตรงข้ามชื่อเลย คือหยาบคายดุร้ายมากครับ แบบว่าไม่มีใครชอบ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลย
ค่ะ
ทีนี้วันหนึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่เลย เจ้าชายก็คงจะซนไปเล่นน้ำ พวกข้ารับใช้ที่ไม่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยได้ทีผลักตกน้ำเลยครับ แล้วก็หนีไปเลย ปล่อยให้ลอยคอไปกับกระแสน้ำเลย
โอ้โห เปิดเรื่องมาก็แรงเลยนะคะเนี่ย และเจ้าชายรอดมาได้ยังไงคะ
ก็ยังโชคดีหน่อยครับ ไปคว้าท่อนไม้ไว้ได้ทัน แต่ว่านะ บนท่อนไม้นั้นน่ะ ไม่ได้มีแค่เจ้าชายคนเดียว
อ้าว มีใครอีกคะ
มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกสามครับ คือมีงูหนึ่งตัว หนูหนึ่งตัว แล้วก็นกแขกเต้าอีกหนึ่งตัว
โอ้โห
หนีน้ำท่วมมาเหมือนกัน มาเกาะอยู่บนท่อนไม้เดียวกันนี่แหละครับ ก็ลอยไปด้วยกันหมดเลยสี่ชีวิต
โห เป็นสถานการณ์ที่แบบไม่น่าเชื่อนะคะ คนกับสัตว์ที่ปกติอาจจะเอ่อไม่ถูกกันต้องมาพึ่งท่อนไม้เดียวกัน แล้วยังไงต่อคะ มีใครมาช่วยไหม
มีครับ มีดาบสรูปหนึ่ง ท่านบำเพ็ญตบะอยู่แถวริมฝั่งแม่น้ำพอดีเลย
ค่ะ
ได้ยินเสียงร้องเสียงโวยวายของเจ้าชายนี่แหละครับ ก็เลยมีเมตตาไปช่วยขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้งสี่ชีวิต พาไปดูแลที่อาสม
อ๋อ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนหรือจะเรียกว่าจุดที่แสดงท่าแท้มันอยู่ตรงนี้ครับ
ยังไงคะ
คือพอช่วยขึ้นมาแล้ว ดาบสท่านก็มองว่าเอ่อสัตว์ทั้งสามตัวเนี่ยมันดูอ่อนแอกว่า
ค่ะ
ท่านก็เลยไปดูแลสัตว์ก่อนเลย ก่อไฟให้ผิง หาผลไม้ให้กินก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ ดูแลผู้ที่อ่อนแอกว่าก่อนตามหลักเมตตาธรรม
ใช่ครับ แต่เจ้าชายไม่คิดอย่างนั้นสิครับ
เอ้าเหรอคะ
เจ้าชายไม่พอใจอย่างแรงเลยครับ คือคิดว่าตัวเองเป็นถึงราชกุมารนะ ทำไมดาบสไม่เห็นความสำคัญ ไม่มาดูแลตัวเองก่อน กลับไปดูแลสัตว์เดรัจฉานพวกนั้นก่อนได้ยังไง
โห ขนาดเพิ่งรอดตายมานะคะเนี่ย
ครับ ก็เลยผูกใจเจ็บเลย ผูกอาฆาตดาบสไว้ในใจเลยครับ นี่แหละครับความคิดที่มันนำไปสู่ความอกตัญญู
โอ้โห น่ากลัวจังความคิดแบบนี้ แล้วทางฝั่งสัตว์ทั้งสามล่ะคะ พวกเขารู้สึกยังไง
พอแข็งแรงดีแล้ว สัตว์ทั้งสามนี่ตรงกันข้ามเลยครับซาบซึ้งในบุญคุณดาบสมากๆก็พากันมาขอบคุณงูบอกก่อนเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเฝ้าทรัพย์อยู่สี่สิบโกติเลยนะโกตินี่คือเยอะมากนะครับสมัยนั้น
ค่ะ เยอะมากๆค่ะ
ถ้าดาบสต้องการเมื่อไหร่ให้ไปที่จอมปลวกแล้วเรียกชื่อทีคะเดี๋ยวจะเอาทรัพย์มาให้
อือหือ
ส่วนหนูก็บอกว่าผมก็มีทรัพย์เหมือนกันสามสิบโกติอยู่ใกล้ๆกันถ้าต้องการให้เรียกอุนทุระ
ค่ะ
นกแขกเต้าบอกว่าเออตัวเองไม่มีเงินทองทรัพย์สินอะไรหรอกแต่ถ้าดาบสต้องการเข้าเปลือกเมื่อไหร่ให้ไปที่ต้นไทรแล้วเรียกชื่อสุวะ เดี๋ยวจะเรียกญาติพี่น้องมาช่วยขนให้เต็มยุ้งฉางเลย
โห สัตว์ทั้งสามนี่คือแบบว่ากตัญญูรู้คุณจริงๆนะคะ
ใช่ครับแสดงความกตัญญูออกมาอย่างชัดเจนเลย
แล้วเจ้าชายล่ะคะ สัญญาอะไรกับเขาบ้างไหม
สัญญาเหมือนกันครับแต่แตกต่างกันลิบลับเลย
ยังไงคะ
เจ้าชายบอกว่าเอาล่ะถ้าเราได้กลับมาครองราชย์เมื่อไหร่ท่านดาบสไปหาเราได้เลยนะเราจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยด้วยปัจจัยสี่อย่างดีเลย
ปัจจัยสี่ก็คือเครื่องยังชีพพื้นฐาน
ใช่ครับแต่คำพูดน่ะดูดีแต่ในใจนี่คือคิดตรงกันข้ามเลยครับ
อ้าว
คิดไว้เลยว่าถ้าดาบสมาเมื่อไหร่จะสั่งฆ่าทิ้งทันทีไม่ให้มาทวงบุญคุณได้
โหดร้ายมากๆเลยค่ะ คิดได้ยังไงเนี่ย แล้วเรื่องราวมันเป็นไปตามที่เจ้าชายคิดไหมคะ
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าชายก็ได้กลับไปครองราชย์จริงๆครับทีนี้ดาบสก็ผ่านไประยะหนึ่งก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคำสัญญาของแต่ละคนเนี่ยยังเหมือนเดิมไหม
ค่ะ ก็เลยไปลองทดสอบดู
ใช่ครับเริ่มจากไปหางูก่อนเลยไปเรียกชื่อทีคะงูก็เลื้อยออกมาเลยครับพร้อมจะมอบทรัพย์สี่สิบโกติให้จริงๆดาบสก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่มาเยี่ยมแล้วก็ไปหาหนูเรียกอุนทุระหนูก็เหมือนกันเลยครับพร้อมจะขุดทรัพย์สามสิบโกติให้
โอ้โห สุดยอดเลย
สุดท้ายไปหานกเรียกสุวะนกก็บอกพร้อมเลยท่านถ้าต้องการข้าวเปลือกบอกมาได้เลยเดี๋ยวเรียกเพื่อนฝูงมาช่วย
สัตว์ทั้งสามเนี่ยยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ ซื่อสัตย์ต่อคำพูดมาก
ครับผมยังคงรักษาสัญญาไว้มั่นคง
ๆ แล้วทีนี้พอไปหาพระราชาล่ะคะ อดีตเจ้าชายนะคะ
เนี่ยแหละครับจุดไคลแม็กซ์เลยพอพระราชาเห็นดาบสเดินมาแต่ไกลลิบๆเนี่ยจำได้ทันทีเลย
ค่ะ
ก็กลัวสิครับทีนี้กลัวว่าดาบสจะมาทวงบุญคุณกลัวจะมาพูดกลางที่สาธารณะให้อับอายขายหน้า
อืม
เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับสั่งราชบุรุษเลยไปไปจับตัวดาบสมาเดี๋ยวนี้
หา จับทำไมคะ
สั่งให้จับไปเฆี่ยนประจานตามสี่แยกถนนเลยครับแล้วก็ให้เอาไปตัดหัวประจานเสียบไว้เลย
ไม่น่าเชื่อ ตอบแทนบุญคุณกันแบบนี้เหรอคะเนี่ย แล้วดาบสท่านทำยังไงคะโวยวายไหม
ไม่เลยครับ ตอนถูกเฆี่ยนเนี่ย ท่านไม่ได้ร้องคร่ำครวญอะไรเลยนะ แต่ท่านกล่าวคาถาสำคัญบทหนึ่งซ้ำๆไปเรื่อย
คาถาว่าอะไรเหรอคะ
ๆ ท่านกล่าวว่า สัจจังกิเรวมาหังสุ นาราเอกจิยาอิทะ กัตถัมนิพวิตตัมเสโย นะเตเวกจิโยนโร
อืม แล้วความหมายคืออะไรคะ
แปลได้ความว่า บัณฑิตแต่ก่อนเขากล่าวไว้จริงนะว่า ไม้ลอยน้ำมาเนี่ย ยังประเสริฐกว่าคนบางคนในโลกนี้เสียอีก
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่คมคายมาก
ใช่ครับ คือท่านเปรียบว่า ไม้แห้งๆที่ลอยมาเนี่ย ถึงมันจะดูไร้ค่า แต่ก็ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ เช่นเอาไปทำฟืนได้
ค่ะ
แต่คนบางคนเนี่ย คนอกกตัญญูเนี่ย เราช่วยชีวิตเขาไว้แท้ๆ แต่กลับนำภัยนำทุกข์มาให้ เหมือนที่ท่านช่วยเจ้าชาย แต่กลับโดนสั่งฆ่าเป็นการตอบแทนเนี่ยแหละครับ
กล่าวคาถานี้ซ้ำๆ เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
พอชาวเมืองได้ยินคาถา แล้วก็คงจะซักถาม จนรู้เรื่องราวทั้งหมดจากดาบสล่ะครับ
ค่ะ
เท่านั้นแหละครับ เกิดความโกรธแค้นพระราชาอกตัญญูองค์นี้มากๆเลย
อืม
ก็เลยพากันฮือ รุมประชาทัณฑ์พระราชาจนสิ้นพระชนม์ไปเลยครับ
หูก็สมควรแล้วนะคะ ทำกับผู้มีพระคุณได้ลงคอ
ครับผม แล้วจากนั้นประชาชนก็เห็นพ้องต้องกันว่า ดาบสผู้มีคุณธรรม มีเมตตาขนาดนี้แหละ เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นกษัตริย์
ค่ะ
ก็เลยอภิเษกดาบสขึ้นครองราชย์แทนเลยครับ
อ๋อ ดาบสก็ได้เป็นกษัตริย์ในที่สุด
ใช่ครับ แล้วพอท่านได้เป็นกษัตริย์แล้ว ท่านก็เป็นดาบสโพธิสัตว์นี่ครับ ก็ระลึกถึงบุญคุณของสัตว์ทั้งสาม
อืม ดีจังเลยค่ะ
ท่านก็กลับไปหาสัตว์ทั้งสามครับ ไปรับมอบทรัพย์สินตามที่เคยสัญญาไว้ แล้วก็นำสัตว์ทั้งสามเนี่ยมาเลี้ยงดูอย่างดีเลยในพระราชวัง
เลี้ยงยังไงคะ
ตัดที่อยู่ให้อย่างสมเกียรติเลยครับ งูก็ให้อยู่ในภาชนะทองคำ หนูก็ให้อยู่ในถ้ำที่ทำจากแก้วผลึก ส่วนนกก็ให้อยู่ในกรงทองอย่างดี เป็นการตอบแทนความดีของพวกเขาครับ
เป็นบทสรุปที่เอ่อยุติธรรมดีมากๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านทรงเฉลยไหมคะว่า ตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้คือใครในชาติปัจจุบันของพระองค์
ทรงเฉลยครับ ชัดเจนเลย
ค่ะ
พระราชาอกตัญญูองค์นั้นก็คือพระเทวทัตในชาตินั้นนั่นเอง
อ๋อ ไม่แปลกใจเลยค่ะ
ส่วนงูก็คือพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา หนูก็คือพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย
ค่ะ
นกแขกเต้าก็คือพระอานนท์พุทธอุปถาก
อืม
และดาบสผู้ทรงธรรมที่ได้เป็นกษัตริย์ในท้ายที่สุด ก็คือพระองค์เองในอดีตชาติครับ
โห การเชื่อมโยงตัวละครแบบนี้ยิ่งทำให้บทเรียนจากเรื่องนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าผลของการกระทำนี่มันส่งผลจริงๆ
แน่นอนครับ
ความกตัญญูรู้คุณก็นำมาซึ่งสิ่งดีๆ อย่างที่ดาบสและสัตว์ทั้งสามได้รับ ในขณะที่ความอกตัญญู การเนรคุณ การทำร้ายผู้มีคุณ สุดท้ายก็นำไปสู่ความพินาศอย่างที่พระราชาองค์นั้นเจอ
ถูกต้องครับ มันเป็นสัจธรรมที่เห็นได้ชัดจากเรื่องนี้เลย แล้วก็ยังสะท้อนอีกอย่างด้วยนะครับว่า คุณค่าที่แท้จริงของคนหรือแม้แต่สัตว์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด หรือยศถาบรรดาศักดิ์แต่อยู่ที่การกระทำความดีงาม ความกตัญญูรู้คุณที่แสดงออกมามากกว่า
จริงด้วยค่ะ พอฟังเรื่องนี้จบแล้วก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า บางทีในชีวิตของเราเอง อาจจะมีท่อนไม้ที่เรามองว่ามันไร้ค่า หรืออาจจะมีคน หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป
ครับ
แต่จริง ๆ แล้ว พวกเขาอาจจะเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือ เกื้อกูล หรือมีคุณค่ากับเราอย่างที่เราคาดไม่ถึงอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ อืม ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะเนี่ย